สวัสดีครับ กระผมชัชวาล จันทหาร ครูประจำสาขาวิชาช่างไฟฟ้า วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เป็นสถานศึกษาที่มีการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความสนใจในวิชาชีพได้มาเรียน โดยหลักสูตรที่เปิดสอนนั้นเป็นหลักสูตรระยะสั้นๆ 150 ชั่วโมง ซึ่งใช้เวลาเรียนวันละ 3 ชั่วโมง รวม 50 วัน สำหรับส่วนประกอบของกระทะไฟฟ้าดังที่กล่าวมานี้นะครับ แต่ละส่วนก็จะมีหน้าที่หลัก มีหน้าที่ความสำคัญนะของแต่ละส่วน ส่วนประกอบของกระทะไฟฟ้านั้นประกอบด้วยส่วนประกอบที่เป็นโครงสร้างตัวหลัก และส่วนประกอบที่เป็นวงจรการทำงาน ส่วนประกอบที่เป็นโครงสร้างหลักนั้นเราจะเห็นได้จากภายนอกนะครับ ได้แก่พวกฝาครอบ ซึ้งนึ่งอาหาร ตัวกระทะไฟฟ้า โครงภายนอก ช่องสำหรับเสียบสายเต้ารับ สวิตช์ควบคุมอุณหภูมิและหลอดสัญญาณ และสายไฟฟ้ารวมทั้งปลั๊กเสียบเพื่อที่นำกระแสไฟฟ้าเข้าสู่กระทะไฟฟ้า ส่วนประกอบที่เป็นโครงสร้างหลักนั้นก็ได้แก่ฝาครอบ ซึ่งจะทำจากวัสดุที่มีน้ำหนักเบา และก็มีการเคลือบสี หรืออาจจะเป็นลักษณะกระจกหนาที่ทนความร้อน ส่วนซึ้งนึ่งอาหารนั้นเป็นส่วนประกอบที่มีการเพิ่มเติมขึ้นมา ก็ทำจากโลหะที่มีน้ำหนักเบา ไม่เป็นสนิมและก็มีการเคลือบสี ส่วนตัวกระทะก็เป็นส่วนที่เราใช้ในการประกอบอาหาร ก็จะทำมาจากโลหะที่ไม่เป็นสนิม ซึ่งบางส่วนนั้นก็จะมีการเคลือบด้วยสารเทฟลอน ส่วนประกอบที่มีความสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทความร้อนจะต้องมีนั่นก็คือขดลวดความร้อน หรือบางครั้งเราก็เรียกว่าแผ่นความร้อน บางท่านอาจจะรู้จักในนามของฮีตเตอร์ ซึ่งตัวฮีตเตอร์นี้จะเป็นตัวที่ให้ความร้อนเกิดขึ้นกับกระทะไฟฟ้า และส่งผลทำให้ความร้อนตัวนี้แผ่กระจายไปยังตัวกระทะ ซึ่งเป็นส่วนที่เราจะทำการประกอบอาหาร